สบายดีทุกคน ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้เฮาเห็นคลิป แต่เมื่อวานบ่ได้เห็นคลิปน้องโพธิ์ศรีลงไปอันเกี่ยวข้าวพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเอามาซอยเพิ่นแล้วเนาะ มาซอยน้องโพธิ์ศรีเกี่ยวข้าววันนี้จ้าทุกคนจ๋า เฮาสิมาถามเพิ่นว่าเมื่อวานนี่เกี่ยวได้จักไฮ่ ทั้งหมดจักไฮ่เนาะ เริ่มต้นเพิ่น เริ่มต้นเมื่อวานนี้มาจักไฮ่ แล้วมื้อนี้เฮาก็มาหลิ้นนำเพิ่นหน่อยหนึ่งพี่น้องนะจ๊ะ เกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นมาหลิ้นแล้วมันเกี่ยวข้าวที่แท้เด้พี่น้อง มื้อนั้นก็จะไปเกี่ยวข้าวนาอีกบ่อนหนึ่ง บ่แม่นนาน้องโพธิ์ศรีพี่น้อง เกี่ยวข้าวซอยบ่อนหนึ่งเนาะ มื้อนี้เลยก็มาถ่ายคลิปน้องโพธิ์ศรีแล้วก็เลยมาอันนั้นเลยเนาะ <coughs> เกี่ยวข้าวใส่เพิ่นเลยนะพี่น้องเนาะ เอาสิถามน้องโพธิ์ศรีว่าเมื่อวานนี้เกี่ยวข้าวจักไฮ่ สบายดีน้องโพธิ์ศรี
สบายดี FC สายลม
<laughs>
ลมพัดอีหยังมาเนาะ มาฮอดพี้เสยเนาะพี่น้อง
พายุพัดมามื้อนี้แล้วมาหา ลมแฮงเลย ลมมันแฮง
พายุพัดอ้ายสายลมมาพี่น้อง มาแต่ไสจึงว่าได้แวะมา
<coughs> เห็นคลิปน้องโพธิ์ศรีเมื่อวานเกี่ยวข้าวกับแม่งก็อ้ายเขยกับเอื้อย แล้วก็เลยมื้อนี้มาสอนมีคนพี่น้อง
เมื่อวานนี้เกี่ยวข้าวกันสามคน
ได้จักไฮ่วานนี้
ฮะ
จักไฮ่ ได้จักไฮ่
จักไฮ่บ่ สามสี่ไฮ่นี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ฮะ บ่ได้เอิ้นไฮ่เลย สิไห้แทนแล้วตอนนี้ฮะ คือสิบ่สบายแน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าลม อากาศมัน
อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ
ลมมันเย็น จากที่บ่เคยนอนเว็นพี่น้อง ตั้งแต่มาเกี่ยวข้าวนี่นอนเว็น <laughs> นอนเว็นมาสองมื้อแล้ว เมือฮอดแล้ว
เมื่อยเนาะ มันเมื่อยบ่
แม่น
มื้อนี้ลมจากแฮงนิดหนึ่งเนาะมื้อนี้เนาะ ลมก็แฮงกว่าเมื่อวานนี่ ไคแน่มันก็บ่ฮ้อนเนาะ
ลมแท้ลมว่า
ลมแท้ลมว่า เป็นไงลมแท้ลมว่า
บ่ได้ครบ
บ่ได้ครบ
มีแมงมันนำพี่น้อง
ว้า มีแมงมันนี่ได้เก็บได้หลายอีหลีนี่ อ้าว กระตุกเลย
เก็บมาให้หลานน้อย เพราะว่าหลานน้อยมักกิน
เออ
หลานเพิ่นมักกิน
แซ่บได้ มันๆ พี่น้อง นี่ ไม้กระตกเลยน้องโพธิ์ศรี <laughs> ไปพาไปเกี่ยวหันหลังให้ลงให้ได้สิลงให้ได้ปะนี่ ชวนเขา ใช้ไอ้เคยจะได้มันคือบ่เห็นไอ้เคย
เพิ่นไปมัดข้าว
เออ ไอ้เคย
ข้าวเกี่ยวเมื่อวานคืนนี่บ่อนั่นแหละมัดอัน เพื่อที่สิขนเมือเฮือนพี่น้อง
เอารถยังขนอีแตนบ่
ซาเล้ง
ซาเล้งเลยขน โอ้ เก่ง
เอาซาเล้งลุย
เทื่อน้อยบ่
แม่น บ่มีรถใหญ่คือบ้านคือเมืองเขาดอกพี่น้องเอ้ย
อดเอา อดเอา เดี๋ยวนั้นก็ดัง
ดังไฟนึ่งข้าวแทนเอื้อย
ไฟนึ่งข้าวแลง
บ่ได้ดังหยังใด
<coughs> เพราะว่าช่วงนี้เอื้อยเพิ่นอันอะไรเนาะ
แม่น แต่กะจักหน่อยกะเอื้อยก็ออกมา ออกมากับคุณแม่
แม่จะมาบ่มื้อนี้
แม่มาคือกัน ท้องเพิ่นก็ใหญ่แหละพี่น้อง
ตอนนี้น้องโพธิ์ศรีก็กำลังจะเกี่ยวข้าว สู้แล้ววันนี้จ้าทุกคน <coughs> เราจะทุกคน โอ้ย ไอเลยครับ ตายเลย อันนี้คือได้เนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะ ปูน เบิ่งสังเกตลมพี่น้อง ลมแฮงๆ เลยนี่ ป๊าด พัดวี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 พี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ฟ้าวเกี่ยวมันสิลมนี่ ลมแฮงไปเนาะ น้องโพธิ์ศรีเนาะ แม่นบ่
แม่น อยากได้ลูกเขย จักหน่อยสิถามแม่ว่า อยากได้ลูกเขยประเภท
ลูกเขยแบบใด อยากได้แบบใดบ่
สิเอามาซอยเกี่ยวข้าวนี่นะ
โอ้โห นึกว่านาเพิ่น พี่น้อง ปลายสุด
เกี่ยวข้าวแล้วก็ส่งคืนกลับไป
เออ ลูกเขยฝั่งไทยบ่
<laughs>
เฮาก็ได้มาซอยเพิ่นช่วงบ่ายๆ นะทุกคนเนาะ เฮาก็ได้เวียกเช้านี่ ก็เลยออกมาซอยเพิ่น ออกมาซอยน้องโพธิ์ศรีนะพี่น้องเนาะ
มาซอย โอ้ FC อันสิเว้าใส่แล้วเนาะ
ว่าแบบใด
จักหน่อย FC อันสิคอมเมนต์อีกแล้วเนาะว่า <laughs> น้องโพธิ์ศรีกายจะลมเป็นหยังพุ่นน่ะ เมื่อวานนี้มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งถามมาว่า เมื่อวานนี้หาน้องโพธิ์ศรีหันให้เอื้อยเด้อพี่น้อง เอื้อยถ่ายคลิปให้เนาะ เพิ่นกะอันนั้นอยู่พอสมควร เก่งหลายเติบ อ้ายสายลมมาบ่สิไปเห็นหน้าลาว
บ่ได้มาง่ายเนาะ
หาโตยากคือหยังพี่น้องเอ้ย
ก็จะโผล่คือมื้อนี้แหละเนาะ
เออ จักลมพี่ช้างหอบเพิ่นมา ยังว่าจักมาได้
พายุวันนี้ลมแรงก็เลยไม่ถึง
ลมแรงพี่น้อง
ลมแรงก็เลยมาถึงนาน้องโพธิ์ศรีแล้ววันนี้ทุกคน บุกดิ ลมบักแฮง
ไป เอาดินี่
ตอนนี้เฮาสิลงเกี่ยวข้าวได้ทุกคนเนาะ นี่เนาะ ว้าว มาซอยเพิ่น น่าสิมีแม่น้องโพธิ์ศรี แล้วก็เอื้อยน้องโพธิ์ศรีตามหลังมาเนาะ แล้วก็มีอ้ายเขยเพิ่นเกี่ยว มัดข้าวทางด้านนั้นพี่น้อง นาเพิ่นสุดลูกหูลูกตาเลยนะ มื้อนี้เฮาเกี่ยวก่อน
คุณพ่ออยู่บ้าน มื้อนี้คุณพ่อบ่ได้มา
พ่อจะอยู่บ้านบ่
แม่น เพราะว่าอันขนข้าวจากนาตีนบ้านเข้าเฮือนเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็แบบอยู่เฝ้าหั้นนะ เพิ่นย้านแบ้ย้านไก่ เรื่องบางเรื่องหั่นอยากกินข้าวใหม่แน่ ก็เลยสีข้าว
เออ สีข้าวใหม่พี่น้อง แม่น สีข้าวใหม่แน่ พ่อน้องโพธิ์ศรี ลุยน้องโพธิ์ศรี ลุย ลุย เกี่ยวข้าวโชว์ FC แน่ FC อ้ายสายลมแน่
ลุยอยู่แล้ว
ลุยอยู่แล้วบ่
ลุยอยู่แล้ว
ลงโชว์ฝีมือ
เฮามันลูกชาวไร่ชาวนา
โอ้ ดิ สาว
บ่เฮ็ดมื้อนี้มื้อหน้าก็ได้เฮ็ดคือเก่า
สาวลาวสู้ชีวิตพี่น้อง ว้าว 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 เกี่ยวเนาะทุกคน
ใผสิมาเป็นเขยหั้นทำใจนิดหนึ่งเด้อพี่น้อง
เป็นหยัง
เพราะว่านาน้องโพธิ์ศรีหั้นหลาย
นาน้องโพธิ์ศรีหลายเด้อทุกคนเด้อ
หนักเบาเอาสู้ได้ เพราะว่าแม่เฒ่าบ่มักลูกเขยขี้คร้าน
เอ้
แม่เฒ่ามักลูกเขยดุหมั่นได๋
เอ้ย ลูกเขยดุหมั่นเพิ่นนั่นเฒ่า น้องแม่น้องโพธิ์ศรีมักนั่นเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเป็นผู้บ่าวฝั่งไทย ถ้าผู้ใดดุหมั่นแล้วก็ผ่านเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
ตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งซอยหรือมาเบิ่งบ่ฮู้พี่น้อง ถ่ายคลิปเฉย
เผลอๆ อ้ายสายลมให้มาถ่ายคลิปแล้วก็เมือพี่น้องเอ้ย
อันนะพี่น้องนะ เฮาจะเกี่ยวข้าวกันเด้อเด้อ จังได๋น้องโพธิ์ศรีว่าเฮามาถ่ายคลิปซื่อๆ ถ่ายเกี่ยวข้าวใส่เพิ่นก่อน มาลุ้นกันว่ามื้อนี้เฮาสิได้จักไฮ่ก่อนในคาบแลงพี่น้องเนาะ คาบเช้าได้จักไฮ่ น้องโพธิ์ศรีลืมถาม
สาม
คาบเช้าได้ 3 ไฮ่เนาะ มื้อแลงเฮาสิได้จักไฮ่ คาบแลงคาบบ่ายพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อค่ำๆ เฮาสิมาอัปเดตให้เบิ่งนำกันพี่น้อง ตอนนั้นขึ้น
อันนี้ก็สิเป็นทุ่งนาของน้องโพธิ์ศรีพี่น้อง แต่อันนี้เฮาหากะเกี่ยวเมื่อกี้ แต่ว่าข้าวอันบ่อนนี้สุเฮากะเกี่ยวมื้อเช้าเนาะ ทำการเกี่ยวอันกะอ้ายเขยสองคน ซึ่งเอื้อยกับแม่เพิ่นก็ตามมาเทื่อหลัง 10 โมงปลายแหละพี่น้อง เพิ่นอันตามมาซอยน้องโพธิ์ศรีเนาะ อุ๊ย มาแล้วแม่ ไผสิมาซอยเกี่ยวข้าว
เอิ้นไผ
ฮะ
เอิ้นไผ เอิ้นไผ
เอิ้นผู้บ่าว
ผู้บ่าว ผู้บ่าวฝั่งไทยเนาะ
เจ้าหั่น เกี่ยวข้าวนำกันพี่น้อง
เกี่ยวโชว์ดูจักบาทเด้อ
โชว์แนวใด
เกี่ยวข้าวโชว์ดู
เกี่ยวทีละต้นแนวนี้วะ บ่ เฮ็ดบ่เป็น เป็นลูกชาวนา ก็เกี่ยวข้าวธรรมดาของอันชาวนา สิไปเฮ็ดเซ็กซงเซ็กซี่ได้จั่งใด แม่น จักบาทซะ <laughs> ฟาดมือกล้องจักบาทซะบ่พี่น้อง หึน หึน หึนมือกล้อง มา
เป็นไงก็ถ่ายคลิปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนาะ เฮาก็ไปซอยน้องโพธิ์ศรีเกี่ยวข้าวนิดนึงพี่น้อง พอได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องทางช่องยูทูบสายลมถิ่นเซโน ประมาณนี้ทุกคนเนาะ เฮาก็เป็นหวัดเป็นไอช่วงนี้ ขอโทษขออภัย ถ้าว่าในคลิปมันจะมีเสียงไอมารบกวนนิดนึงพี่น้องเนาะ บรรยากาศเนาะ จะได้กะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่น้อง ดูแลสุขภาพดีๆ นะจ๊ะพี่น้องจ๋า มื้ออื่นเฮาก็สิได้ไปเกี่ยวข้าวต่อพี่น้อง เป็นการไปเกี่ยวข้าวซอยหมู่ซอยคู่ซอยทีมงานอีกแหละพี่น้องเนาะ บางทีก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก บางทีอาจสิบ่ได้เก็บนะพี่น้องเนาะ ทีมงานเฮาหลาย หมู่คู่หลาย ไปเกี่ยวซอยกันนะพี่น้องเนาะ ฮักแพงแบ่งปันช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันหยังต่างๆ ประมาณนี้พี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮากลับมาที่หอพักก็ฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนจ๋า นี่เนาะ มานี่ทุกคน <coughs> เป็นคลิปหลังจากที่เอาไปลงหลายมื้อ เอามาลงอีกมื้อหนึ่งเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจบเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปซอยน้องโพธิ์ศรีกะในนามฮักแพงแบ่งปัน ในนามน้องนุ่งพี่น้อง บ่ยิงหลายเด้อพี่น้องเนาะ อย่าไปเข้าใจผิดได้ น้องโพธิ์ศรีเพิ่นก็อันนั้นนะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สำบายดี